สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโลกของการลงทุนใน Cryptocurrency กันให้มากขึ้นนะครับ มาดูกันว่าพื้นฐานที่จำเป็นจริงๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าจะให้พูดถึงจุดเริ่มต้นของคริปโตเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่กลายเป็นตำนานไปแล้ว นั่นก็คือเรื่องของโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งครับ ที่เขาจ่าย Bitcoin ไป หมื่น เหรียญเพื่อแลกกับพิซซ่าแค่ สอง ถาด แล้วรู้ไหมครับว่าไอ้เจ้าพิซซ่าสองถาดนั้นน่ะถ้าตีเป็นมูลค่าณปลายปี สองพันยี่สิบห้า มันจะกลายเป็นตัวเลขมหาศาลขนาดนี้เลย เห็นแล้วก็อึ้งไปเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่บอกเราว่าศักยภาพของโลกคริปโตเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน โอเค เห็นตัวเลขแล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วไอ้เจ้าคริปโตเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วทำไมจู่ๆโลกเราถึงต้องการเงินแบบใหม่ขึ้นมาล่ะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปตอนปี สองพันแปด เลยครับ ตอนนั้นเกิดวิกฤตการณ์เงินโลกครั้งใหญ่ คนเริ่มไม่เชื่อใจธนาคาร ไม่เชื่อใจสถาบันการเงินแบบเดิมๆ และไอ้ความไม่เชื่อใจนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนเชื้อไฟชั้นดีทำให้คนคนหนึ่งที่ใช้นามแฝงว่า Satoshi Nakamoto เผยแพร่แนวคิด Bitcoin ขึ้นมา และในปีต่อมาเครือข่าย Bitcoin ก็ได้ลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรก เอาละพอรู้ที่มาที่ไปกันแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกนิดดีกว่าว่าเบื้องหลังของ Cryptocurrency เนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ หัวใจของมันก็คือสิ่งที่เรียกว่า Blockchain นี่แหละครับ มันคือกระดูกสันหลังของวงการคริปโตเลย พูดง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพตามนะ มันเหมือนสมุดบัญชีเล่มหนึ่ง แต่แทนที่จะเก็บไว้ที่เดียว มันถูกก๊อปปี้แล้วก็กระจายไปเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เป็นพันๆ เป็นหมื่นๆ เครื่องทั่วโลก ทีนี้พอข้อมูลมันกระจายอยู่แบบนี้ การจะแฮ็กหรือเข้าไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลเนี่ย มันเลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะคุณต้องไปแฮ็กคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ให้ได้พร้อม ๆ กัน ซึ่งมันยากมากๆ และเหรียญแรกที่ใช้เทคโนโลยี Blockchain นี้ก็คือ Bitcoin นั่นเองครับ มันคือผู้บุกเบิกตัวจริงเลย และความเจ๋งของมันก็คือ มันมีจำนวนจำกัดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญบนโลกนี้เท่านั้น นี่แหละครับคือเหตุผลที่คนเรียกมันว่าทองคำดิจิตอล เพราะมันหายากและมีคุณสมบัติในการเก็บรักษามูลค่าคล้ายๆกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ โลกคริปโตไม่ได้มีแค่ Bitcoin ยังมีเหรียญอื่นๆ อีกเพียบเลย ที่เราเรียกรวมๆกันว่า Altcoins หรือเหรียญทางเลือกอย่าง Ethereum เนี่ยก็เกิดมาเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับเขียนโปรแกรมที่เรียกว่า Smart Contract หรือสร้างแอปแบบกระจายศูนย์ ส่วน Ripple ก็จะเน้นเรื่องการโอนเงินข้ามประเทศแบบเร็วๆ ค่าธรรมเนียมถูกๆ หรือ Litecoin ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Bitcoin ให้ทำธุรกรรมได้ไวกว่าเดิม เห็นไหมครับว่าแต่ละเหรียญก็มีเป้าหมายที่ต่างกันออกไป โอเค น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเริ่มลงทุนบ้างล่ะ ต้องทำยังไง มาดูกันครับว่าชุดเครื่องมือสำหรับมือใหม่เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกสุดเลยนะครับ เราต้องมีที่เก็บเหรียญก่อน ซึ่งเราเรียกว่า wallet มันมี สอง แบบหลักๆ ให้เลือก ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ แบบแรกคือ hardware wallet ให้คิดซะว่ามันคือตู้เซฟส่วนตัวเลย มันเก็บเหรียญของเราแบบออฟไลน์ ตัดขาดจากอินเทอร์เน็ต ปลอดภัยสุดๆ เหมาะกับคนที่จะเก็บยาวๆ ส่วนอีกแบบคือ software wallet อันนี้จะเหมือนกระเป๋าเงินหรือบัญชีธนาคารที่เราใช้ทุกวัน มันออนไลน์ตลอดเวลาสะดวกเหมาะกับการซื้อขายบ่อยๆ แต่แน่นอนว่าความปลอดภัยก็จะสู้แบบแรกไม่ได้ ทีนี้ไม่ว่าจะเลือก Wallet แบบไหน เรื่องความปลอดภัยนี่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มี สาม อย่างที่ต้องทำเลยคือ หนึ่ง. เลือกประเภท Wallet ให้เหมาะกับเรา สอง. อันนี้สำคัญมาก จด Recovery Phrase หรือรหัสกู้คืนเก็บไว้ในที่ออฟไลน์ ห้ามบอกใครเด็ดขาด และ สาม. เปิดใช้งานการยืนยันตัวตน สอง ชั้น หรือ ทู เอฟ เอ กันไว้ดีกว่าแก้ครับ เอาล่ะ พอมีที่เก็บเงินแล้วก็ถึงเวลาลงทุน แต่จำไว้นะครับ อย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว หลักการนี้ใช้ได้ดีมากกับการลงทุนคริปโต เราต้องกระจายความเสี่ยง หรือที่เรียกว่า diversify อย่างในตัวอย่างนี้อาจจะแบ่งเงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปลงกับพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์กับ Ethereum แล้วก็แบ่งอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเสี่ยงกับ Altcoins อื่นๆที่มีโอกาสโตสูง และที่สำคัญอาจจะเก็บไว้ใน Stablecoin สัก สิบเปอร์เซ็นต์พวกนี้คือเหรียญที่มูลค่าคงที่เอาไว้พักเงินลดความเสี่ยงเวลาตลาดผันผวนหนักๆครับ เรื่องต่อมานี่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะในโลกคริปโตที่มันดูมีโอกาสมากมายเนี่ย มันก็มีกับดักและอันตรายซ่อนอยู่เพียบเหมือนกัน เรามาดูกันดีกว่าว่าต้องระวังอะไรบ้าง พวกกลโกงนี่มาสารพัดรูปเลยครับ ที่เจอบ่อยๆ ก็คือ phishing พวกนี้จะสร้างอีเมลหรือเว็บไซต์ปลอมๆ ขึ้นมา หน้าตาเหมือนของจริงเป๊ะๆ เพื่อหลอกเอารหัสผ่านหรือข้อมูลของเราไป อีกอย่างคือ Ponzi schemes หรือที่เรารู้จักกันในชื่อแชร์ลูกโซ่นั่นแหละครับ จะมาหลอกให้ลงทุน การันตีผลตอบแทนสูงเวอร์ๆสุดท้ายก็เชิดเงินหนีไป ต้องระวังให้ดีเลย นอกเหนือจากโจรข้างนอกแล้วเนี่ยศัตรูตัวร้ายที่สุดอาจจะเป็นใจของเราเองเนี่ยแหละครับ มันมี สอง อารมณ์หลักๆ ที่ต้องรู้จักเลย คือ FOMO ย่อมาจาก Fear of Missing Out หรืออาการกลัวตกรถ เห็นคนอื่นกำไรก็รีบโดดเข้าไปซื้อตามทั้งๆที่ราคามันขึ้นไปสูงแล้ว กับอีกขั้วหนึ่งคือ FUD ย่อมาจาก Fear, Uncertainty and Doubt อันนี้คืออาการกลัว พอมีข่าวร้ายนิดหน่อยก็แพนิคเทขายทิ้งตอนราคาต่ำๆสองอย่างนี้แหละครับ ตัวทำลายพอร์ตชั้นดีเลย โอเค เราเรียนรู้ทั้งเรื่องพื้นฐาน วิธีเริ่มต้น และข้อควรระวังกันไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วอนาคตของเทคโนโลยีนี้ล่ะ มันจะพาเราไปทางไหนต่อ เทรนด์หนึ่งที่มาแรงมาก ๆ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนโลกได้เลยก็คือ DeFi ครับ มันย่อมาจาก Decentralized Finance ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรามีระบบการเงินที่ทำทุกอย่างได้เหมือนธนาคาร ทั้งกู้เงิน ฝากเงิน แลกเปลี่ยนสินทรัพย์ แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีธนาคาร ไม่มีตัวกลางเลย ทุกอย่างทำงานผ่านโค้ดคอมพิวเตอร์ที่โปร่งใส ใครๆก็ตรวจสอบได้ นี่แหละครับคือ DeFi แล้วก็มีอีกอย่างที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว นั่นก็คือ NFT หรือ Non-Fungible Tokens เจ้าสิ่งนี้มันกำลังเข้ามาเปลี่ยนนิยามของคำว่าความเป็นเจ้าของในโลกดิจิทัลไปเลย จากเมื่อก่อนที่เราไม่รู้ว่าไฟล์ดิจิทัลชิ้นไหนคือของจริง ตอนนี้ NFT ทำให้เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าใครคือเจ้าของตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ ไอเทมในเกม หรือแม้กระทั่งตั๋วคอนเสิร์ต ทุกอย่างสามารถเป็น NFT ได้หมดเลย เห็นไหมครับ จากเรื่องพิซซ่าสองถาดในวันนั้น มาวันนี้มันกลายเป็นคลื่นลูกใหญ่ที่กำลังท้าทายระบบการเงินแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคย มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่า ในขณะที่บทต่อไปของโลกการเงินกำลังถูกเขียนขึ้นมาใหม่เนี่ย เราในฐานะคนคนหนึ่งจะมีบทบาทอะไรในนั้น แล้วเราจะเตรียมพร้อมกับมันยังไง เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยครับ